สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดหนามแดงนะครับ ตอนนี้เขาจัดงานตลาดนัดหนามแดงเอ็กโปนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ก็จะมีสินค้ามาหมุนเนาะ แล้วก็ออกร้านเจ้าดัง TikTok ของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีของในตลาดนะครับ ของกินเยอะแยะเลย
แอลกอฮอล์ทุกชนิด นะคะต้องฝากนะที่เที่ยวเข้ามา
ร้านก็มีแล้วก็ นี่เป็น วันนี้มีเห็ดละโงกกับเห็ดไข่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ มีป้อนนมน้องหมูนะครับ น้องหมูแล้วก็มีกระต่ายนะครับ น้องหมูน้อยน่ารักน่ารัก ครับป้อนอาหารกระต่ายก็มี มีหนูก็มีนะครับ มีหนูน้อยกับแฮปปี้อ่ะ วันนี้มีเห็ดละโงกกับเห็ดไข่มานำเสนอนะครับ แล้วก็มีหอยเชอรี่เนาะ มีหลายอันเลย เอาไปทำอะไรดีกินดีครับ เห็ดบดก็มีนะครับ แล้วก็มีหวายก็มีเห็ดยูคาก็มีแมงดาก็มี มีหน่อไม้ โอ้ มีหลายอันเลย ครับนี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะครับ อาหารอีสานนะครับ ตรงนี้ ร้านนี้ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในงานนะครับ นี่เราก็จะมีขายหลายอย่างเลย อันนี้เป็นพิซซ่านะครับ ของกินทั้งนั้นเลยครับในงาน นี่ก็จะเป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มไร้ก้าง ปลาส้มทอด ถัดมาร้านนี้ครับ อันนี้เป็นร้านน้ำเนาะ อันนี้เขาก็จะเป็นผัดไทยหอยทอดนะครับ ร้านนี้ ทอดกันใหม่ๆ หอยเยอะมากเลย ก็ กิน คนก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เขาเลิกงานเนาะ เขาก็มาเดินกัน ก็อันนี้ก็มีนมกระทาหมุนนะครับ กระทาย่าง มาร้านนี้ครับ โอ้โห เยอะมากเลย ไม้ละ10 บาท จิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นหมูนึ่งมะนาวนะครับ ร้านนี้ เพิ่งเคยเห็นเนาะ หมูนึ่งมะนาว ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับในงาน นี่ก็ไม้ละ10 บาท มาร้านนี้เป็นร้านยำนะครับ อันนี้ยำส้มตำ แล้วก็มีซูชิ 10 บาท 10 บาท ของกินเยอะแยะนะครับในงาน ก็งานนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็มีของกินเยอะอยู่ ก็เลิกงานก็มาเดินดูกันได้นะ นี่ก็มาเดินดู แล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินเนาะตอนรัดก็มา
แอลกอฮอล์ทุกชนิด ชนิดนะคะก็เข้ามาภายในลานเบียร์นะคะ เรา
มีของเล่นเด็กก็มีพวกชิงช้าเนาะแล้วก็มีเด้งดึงมี
ขออนุญาต เก็บแล้วก็ฝากนะที่เที่ยวเข้ามานะคะก็ทางด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็มี พวกร้านที่เขาอยู่ประจำนะครับ ในร้านผักสด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายกับข้าวผลไม้ต่างๆเนาะ ที่อยู่รอบๆตรงริมถนน คนก็จะเดินไปเดินมาเยอะแยะ นี่ก็เป็นร้านหมูย่างแล้วก็มีกุ้งเผาด้วยนะครับ อันนี้ ร้อยเดียวร้อยเดียว ของกินเยอะแยะเลยเดินยังไม่ถึงไหนเลย ไม่รู้จะกินอะไรดี ของกินเยอะมาก ร้านนี้ครับปลาทู โอ้โหอลังการมากเลยปลาทู เยอะมากอะ มีตั้งแต่20 บาทขึ้นไป ทอดให้ใหม่ๆเลย ก็มีร้านขนมนะครับร้านนี้โดนัทนะครับ อันนี้ก็ทอดกันใหม่ๆยังเพิ่งทำเลยนะครับ ต่อไปครับ ที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราจะเจออะไรบ้าง นี่ก็เป็นร้านขายผักนะครับนี่ เยอะมากเลย เป็นร้านขนมจีนนะครับ ร้านนี้ครับ ร้านนี้เป็นร้านหมูทอดนะครับ อันนี้ โอ้โห มีเยอะเลย ทั้งเนื้อทั้งเอ็นทั้งแหนมก็มี แหนมหมูนะ อันนี้10 บาท10 บาทครับ มะนาว มะขาม ผลไม้ก็มี20 บาท ของก็โอเคอยู่นะครับ ถูกอยู่ 10 บาท 20 บาท นี่แกงมัสมั่นนะครับ อันนี้ นี่ครับขนมหวานนะครับ อันนี้ ลอดช่องครับ ถัดมาร้านต่อไปครับ ร้านนี้ครับ โอ้โห นี่ปลาทอดนะครับ น่ากินนะ ก็อันนี้ครับ ข้าวโพดครับ โอ้โห ข้าวโพดหวาน ใหญ่สวยมากอะ น่ากิน มาร้านนี้ก็ นี่เป็นอะไรนะ ไข่นกกระทา ทำไว้เยอะแยะเลย ไม้ละ10 บาท 20 บาท คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ